ที่ไม่เหมือนคนอื่นคือที่นี่ครับโอ้ยแม่น้ำ Wow. สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนค่ำๆนะ <laughs> พอดีเราไปห้วยกระทิงมาแล้วก็ มาเข้าที่พักนะฮะ ที่พักก็ ถึงก็หกเกือบหกเกือบทุ่มหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันมืดแล้วผมขับรถเร็วไม่ได้ ที่พักเราก็ ไม่ได้ติดริมโขงเลย แต่ว่ามองเห็นแม่น้ำโขงนะฮะ อยู่บนภูเขานะ มันชื่อว่าเชียงคานริเวอร์กรีนฮิลล์นะฮะ มี เป็นลักษณะกระโจมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมี หลายกระโจมนะฮะ แต่เราพักตรงนี้ครับผม เราจะถ่ายให้ดู ข้างในกระโจมแล้วกันฮะ ตัวนี้ สองพัน กว่าบาทนะ สองพันสอง สองพันสอง นะครับ เป็น กระโจมแต่ว่าเป็นห้องแอร์นะฮะ แต่ว่ามันไม่มีห้องน้ำในตัวนะฮะ เราต้องไป ห้องน้ำตรงโน้นนะห้องน้ำรวมนะ ค่อนข้างไกลพอสมควรอยู่ ไหนเรามาดูห้องพักกันนิดนึงครับ โอ้โห ยาวว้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 าว <laughs> ก็ พอได้นะฮะ พอได้อยู่เนาะ พอได้ก็พื้น ตรงนี้ก็เป็นลักษณะกระโจมมาเป็น ผ้ายางนะ หนาอยู่พอสมควร ผ้าใบ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเบาะนั่งให้นั่งเล่นนะ แล้วก็ จะบอกว่า ไม่มีทีวี แต่มีแอร์เครื่องใหญ่มากเลย ผมไม่รู้ว่า แล้วก็มีไฟโคมสองโคมนะ แล้วก็เขามีห้องอาหารด้วยนะฮะ ห้องอาหารเขาอ่ะเข้า โครงการคนละครึ่งนะฮะ แต่ว่าห้องอาหารเขาแบบ เปิดโอเพ่นนะ มีคนนอกมาได้อะไรเงี้ยฮะ ในลักษณะนั้นนะฮะ เข้ามาดื่มกินได้ แต่ว่า เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ ก็ มันอยู่บนภูเขานะ ห่างออกจากตัวถนนคนเดินเชียงคานก็ประมาณสัก หกเจ็ดกิโลนะฮะ หกเจ็ดกิโลก็ พอสมควรฮะ พอสมควรถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวก็ค่อนข้างยากหน่อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นลานเล่น มีม้ามี มาน้องมา ไฟสวยงามนะฮะโอเคครับที่พัก กรีนวิว ริเวอร์ เชียงคานริเวอร์กรีนกรีนวิวก็ ขออนุญาตลาไปตรงนี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ